รู้ไหมครับว่าถ้าเราเนี่ยไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เราจะถูกจำกัดสิทธิ์ในเรื่องอะไรบ้าง สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สิ่งที่เราจะถูกจำกัดสิทธิ์ก็คือ หนึ่ง ไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สอง ไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสส หรือสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภา สาม ไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้าน สี่ ไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมือง และข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง ห้า ไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่น ก็คือรองนายก เช่น รองนายกเทศมนตรี รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นต้น และเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ประธานที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น ที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น หรือคณะที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งหมดนี้คือการถูกจำกัดสิทธิ์ถ้าเราไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งการไปออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ย ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขากำหนดเอาไว้นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา